รูปแบบการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของวัดไทยนาลันทาในประเทศอินเดีย วัดไทยนาลันทารัฐพิหารประเทศอินเดีย ถือกำเนิดเกิดขึ้นด้วยความศรัทธาของชาวอินเดีย โดยหลวงพ่อดรเจกัสสปะ มหาเถระ สังฆนายกแห่งอินเดีย ได้มอบที่ดินส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยนาลันทาให้คณะสงฆ์ไทย ได้จัดตั้งวัดและดำเนินงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นมา ปัจจุบันมีพระครูปริยัติธรรมวิเทศ หรือดรพระมหาพันธ์สุภาจาโรเป็นเจ้าอาวาส พระมหาทศพรทศวโรในฐานะผู้มีโอกาสไปปฏิบัติศาสนกิจณวัดไทยนาลันทา ได้เห็นถึงพัฒนาการเผยแผ่อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการนำหลักสังคหวัตถุสี่และหลักพรหมวิหารสี่มาใช้ในกระบวนการเผยแผ่พระพุทธศาสนา จึงได้ลงพื้นที่ภาคสนามเพื่อเก็บข้อมูลสำคัญ และจัดทำการวิจัยเรื่อง รูปแบบการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของวัดไทยนาลันทาในประเทศอินเดีย ผลจากการวิจัยในครั้งนี้ ผู้วิจัยได้นำเสนอเป็นองค์ความรู้ใหม่ในชื่อว่า พันเตโมเดล เป็นรูปแบบการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของวัดไทยนาลันทาในประเทศอินเดีย โดยมีลักษณะการเผยแผ่สองรูปแบบ ได้แก่ การเผยแผ่เชิงรุก และการเผยแผ่เชิงรับ รูปแบบการเผยแผ่เชิงรุก มี หก วิธีการ คือ หนึ่ง ผูกมิตรนอกบ้านด้วยสายทานแห่งการให้ คือการให้ทานแก่ชาวบ้านในพื้นที่รอบวัด เป็นการสร้างมิตรภาพที่ดี ระหว่างวัดกับชุมชน สอง สร้างศรัทธาให้ชาวอินเดียด้วยคนอินเดีย คือการให้ชาวอินเดียที่เป็นคนในพื้นที่เป็นผู้ช่วยในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เพราะมีพื้นฐานความรู้และเข้าใจเรื่องภาษาวัฒนธรรมอินเดียมากกว่าคนไทย สาม ธรรมยาตราสู่สายตาประชาชน เป็นการนำพระสงฆ์สามเณรออกเผยแผ่นอกวัด เพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกลได้มีโอกาสพบเห็นพระสงฆ์และเกิดแรงบันดาลใจที่อยากรู้จักพระพุทธศาสนามากขึ้น สี่ สร้างศาสนสถานเพื่อการเผยแผ่ศาสนธรรม คือการสร้างวัดสาขาของวัดไทยนาลันทาเพิ่มสองแห่งในพื้นที่ที่พระพุทธศาสนายังไม่เข้าถึง ห้า วัดช่วยวัด คือการนำบุคลากรของวัดไทยนาลันทา ซึ่งมีทั้งคนไทยและอินเดีย ออกไปช่วยงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในวัดไทยต่างๆในอินเดียที่ขาดแคลนบุคลากร หก ปลูกจิตศรัทธาแก่ผู้มาแสวงบุญ โดยการส่งพระธรรมวิทยากรของวัดออกไปบรรยายให้ความรู้และนำพาผู้แสวงบุญไปกราบสังเวชนียสถานในอินเดียและเนปาล รูปแบบการเผยแผ่เชิงรับมี ห้า วิธีการคือ หนึ่ง การสร้างศาสนทายาท คือมีการบรรพชาสามเณรทุกปี และจัดอบรมสามเณรให้รู้และเข้าใจในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อให้ได้มาซึ่งสามเณรที่มีคุณภาพ เป็นศาสนทายาทที่ดี สอง จัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยมีการสวดมนต์ ฟังเทศน์ เจริญจิตภาวนา โดยเชิญชวนผู้แสวงบุญที่พักในวัด และชาวบ้านในพื้นที่รอบวัดเข้าร่วมกิจกรรมด้วย สาม จัดกิจกรรมสาธารณสงเคราะห์ ทางวัดได้ช่วยเหลือชุมชนโดยการจัดตั้งคลินิกรักษาโรคในวัด และการแจกทานภายในวัดเนื่องในโอกาสวาระสำคัญต่างๆ สี่ ปฏิบัติตนให้เป็นพุทธศาสนิกชนต้นแบบ คือบุคลากรของวัดทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ต้องปฏิบัติตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มีจริยาวัตรงดงาม เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาแก่ผู้พบเห็น ห้า ทำวัดให้เป็นที่สัปปายะแก่ผู้มาเยือน มีการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ภายในวัดอย่างสม่ำเสมอ ตามหลักสัปปายะเจ็ด เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายแก่ผู้อยู่อาศัยและผู้มาเยือน จากการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งเชิงรุกและเชิงรับของวัดไทยนาลันทาดังที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ ทำให้ได้เห็นถึงผลลัพธ์เชิงประจักษ์ห้าประการคือ หนึ่ง ได้ศาสนทายาทที่พร้อมปฏิบัติงาน สอง มีศาสนสถานที่สัปปายะเพียบพร้อม สาม ได้รับการยอมรับนับถือจากคนในพื้นที่ สี่ มีเครือข่ายความร่วมมือเพื่อความมั่นคงและสืบเนื่องในงานเผยแผ่ ห้า เป็นแม่แบบหรือแนวทางให้วัดไทยในอินเดียนำไปปรับใช้ในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้ จากผลลัพธ์ทั้งห้าประการดังกล่าวนั้น ถือเป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จในการเผยแผ่ของวัดไทยนาลันทา ถึงแม้ว่าชาวอินเดียทั้งหมดจะยังไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา แต่ผลลัพธ์ที่ปรากฏนั้นจะเป็นหนึ่งกำลังใจให้ชาววัดไทยนาลันทาได้มุ่งหน้าอย่างมุ่งมั่นที่จะช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ปรากฏสู่สายตาและเข้าถึงสายใจของคนในอินเดียสืบต่อไป
เยธัมมาเหตุปะภวะเตสังเหตุตถาคาโตเตสัญจโยนิโรโธจโยมัตติมหาสมานุธรรมโลได้กตาเรพระสาโคทรงแสดงแห่งแห่งธรรมนักเรียนความดังแห่งธรรมนักพระมหาสมณะ Bhante
วัดไทยนาลันทามีอีกหลายสิ่งที่น่าสนใจ ที่รอให้ใครอีกหลายคนได้ค้นหา หากแม้นว่าท่านผู้รับชม อยากรู้สึกรู้ซึ้งถึงความเป็นวัดไทยนาลันทาที่แท้จริงว่าเป็นเช่นไร จะมีใครรู้เล่าเท่ากับการที่ท่านได้เดินทางไปสัมผัสด้วยตนเอง